ครับ สวัสดีครับพบกับช่องของสุดเดชนะฮะ วันนี้คลิปนี้ก็ จะมาบอกเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะล้างไฟล์พวก temporary file นะฮะ ที่แบบว่ามันค้างอยู่ในคอมพิวเตอร์สำหรับท่านที่ใช้ Windows สิบเอ็ด นะฮะ ก็เนื่องจากตัว Windows สิบเอ็ด หน้าตาจะเปลี่ยนไปจาก Windows สิบ หรือ Windows อื่นๆนะฮะ เพราะว่าเขาถูกอัปเดตมา มันจะเป็นเวอร์ชัน เป็นเวอร์ชัน สอง เอส สองสอง อะไรประมาณนั้นนะ มันจะเป็นเวอร์ชันที่แตกต่างกันออกไปสำหรับท่านที่ยังเป็นรูปแบบหน้าตาเดิมอยู่ก็ยังใช้รูปแบบในการล้างดิสได้เหมือนเดิมนะฮะ มันก็จะเพิ่มพื้นที่หน่วยความจำของเราในในฮาร์ดดิสก์ของเรานั่นเองฮะ มาลองเข้ามานะฮะ อันนี้ ติดอันอื่น โอเค จุดเริ่มต้นนะฮะ อย่างที่เราจะล้างดิสทีนะฮะ เพื่อทำให้เครื่องมันเร็วขึ้นด้วย แล้วก็การทำงานเกี่ยวกับ พื้นที่ว่างนั่นเองนะฮะ เราก็จะคลิกขวาถูกไหมฮะ คลิกขวาที่ตรงนี้เลือก property นะเองนะ แต่สำหรับ Windows สิบเอ็ด มันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ เป็น Detail แทน ปกติเราจะขึ้นเป็น Disk Cleanup ได้นะฮะ ถ้าตัวนี้เราไปที่ Detail ได้เลยเหมือนกันนะฮะ ไม่มีปัญหา แล้วก็ก็จะเห็นคำว่า System Storage เนี่ยนะฮะ เราก็ไปที่ Temporary File ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราให้มันอัปเดตเรียบร้อยก่อน แบบนี้นะฮะ นี่คือไฟล์ที่มันอยู่ในถังขยะหรืออะไรที่มันไม่จำเป็นต่างๆนะฮะ มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ มันก็จะทำให้เราอ่าเหมือนเช่น ตัวนี้คือไฟล์ที่ดาวน์โหลดที่เรายังไม่ติ๊กนะฮะ ก็คือถ้าบอกว่าเราดาวน์โหลดไฟล์อะไรไว้ที่มันไม่จำเป็น อย่างผมโหลดไว้นานมากเนี่ยมันขึ้นตั้ง สิบเจ็ดจุดแปด กิกละ ไม่จำเป็นละ ผมติ๊กออกไปด้วยนะฮะ เราจะได้พื้นที่ว่างเพิ่มอีกประมาณ สิบแปด อันนี้ก็ทำอยู่ตลอดนะฮะ เห็นไหมฮะ สิบแปด กิกของเราหายไปกับ พวกข้อมูลต่างๆที่มันไม่ได้จำเป็นอะไรตรงนี้นะฮะ เราก็ทำการ remove ไฟล์ได้เลยนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าถ้าบอกว่าผมคลิกดาวไฟล์ดาวน์โหลดด้วย อะไรที่มันดาวน์โหลดอยู่มันจะหายไปด้วยไม่เป็นไร <laughs> อ่าประมาณนั้นนะ เราก็จะได้พื้นที่ ของ ตรงนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองฮะในดิสเห็นไหมฮะ ก็จริงๆแล้วก็ควรจะล้างมันบ่อยๆ เพราะว่ามันจะได้มีพื้นที่ว่างมากขึ้นอย่างตัวนี้เป็น หนึ่ง ที บี นะฮะ มันก็จะมองเห็นประมาณ เก้าร้อยสามสิบ กิกะไบต์นะฮะ เป็น เอส เอส ดี นะฮะ ก็ ทำให้มันเร็วขึ้นจริงๆนะฮะ การเปิดปิดมันจะทำให้เร็วขึ้นนะฮะ สำหรับท่านที่หาไม่เจอก็ไปตามนี้ได้เลยนะฮะ Detail นะฮะ ไปที่ Storage แล้วก็ Temporary File นะฮะ ตัวพวก System พวกอะไรต่างๆนี่มันเราไม่สามารถที่จะไปลบมันได้อยู่แล้วนะฮะ มันก็จะเหมือนลักษณะที่ออกมาคล้ายๆกันกับตัว แท็บเล็ตหรือประมาณนั้นลักษณะของการ ที่เขาใช้งานนั่นเองนะฮะ พวก Document อะไรก็คือไฟล์ที่เราอยู่ในนั้น แต่ว่า อย่างที่บอกฮะ ไฟล์ที่ไม่จำเป็นจริงๆ มันจะอยู่ใน temporary file ตัวนี้นะฮะ ถ้าเราลบมันเรียบร้อยแล้วมันก็จะ ไม่มี อะไรที่ เปลืองเนื้อที่ไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองนะฮะ เราจะทำให้เครื่องมันทำงานได้เร็วขึ้นนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ผมครับ สวัสดีครับ